ลองถามคุณสุปันครับคิดว่ายังไงครับคุณสุปันครับไอ้กรณีค่าไฟแพงแล้วเนี่ยโอ้โหแต่ละพรรคนี่ออกทีเด็ดมาว่านี่ถ้าผมเป็นรัฐบาลเลือกผมเข้าไปสิผมจะกระตุกค่าไฟลงมาเท่านู้นเท่านี้ผมจะลดค่าไฟลงมาเหลือหน่วยละ10สลึงไม่เกิน2.70 บาทอะไรแบบนี้คุณสุปันฟังแล้วเป็นยังไงครับพอจะมีความหวังไหมน่าเลือกไว้ไอ้พรรคนี้ เป็นไงคุณสุปัน
ตอแหล ควรดำเนินมาตรการเอาข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
<laughs> อืมอืม
ทำไมผมถึงบอกว่าคนพวกนี้ตอแหล
อ่าฮะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าตอแหลเป็นกรด อยากจะไล่เรียงให้เห็นคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมเอาข้อมูลเปิดก่อนนะ
อืม ครับ อืม
ข้อมูลเปิดเนี่ย นะครับเรื่องของ ค่าไฟแพงเนี่ย
ฮะ
มันมาจากเรื่องเดียว ก็คือเรื่องของหน่วยการใช้ไฟฟ้ามันสูงขึ้น
ฮะ อืม
ที่มันสูงขึ้นนี่มีอยู่สองเรื่องเรื่องใหญ่เลย ผมไล่ดูหน้าฟีดของ
อืม
Facebook มา3 วันเนี่ยนะ เรื่องแรกนะ ที่หน่วยการใช้ไฟฟ้า มันสูงขึ้นเนี่ย
อืม
รถพิษ
อืม
พนักงานจด มิเตอร์ไฟฟ้าจดผิด
อ๋อ
ไอ้ปัญหานี้ก็เป็นปัญหาแรกที่มันซ้ำแล้วซ้ำเล่าผิดแล้วผิดอีกเราจะได้ยินข่าวแบบนี้ไป
โอ้ ครับนั่นเป็นเรื่องหนึ่งตื้นๆมากเลยนะเออ
การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาคไม่เคยแก้ไข
เออเดี๋ยวผมแทรกหน่อยคุณสุปันพิทวี
ครับ
พอคุณสุปันพูดถึงการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาคซึ่งสัมพันธ์กับพวกเราที่เป็นผู้ใช้ไฟโดยตรง แต่คนที่ดูแลเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของการไฟฟ้าเนี่ยคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหายหัวไปไหนผมไม่ได้ยินสักแอะเดียวคุณสุปันพิทวี
เรามีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยเหรอ
โอ้ยโอ้โหหายไปเลยไงจนทุกวันนี้ผมว่าหลายๆคนอาจจะลืมว่าเฮ้ย
ผมไม่เห็นตั้งแต่ตอนที่ฟอร์มรัฐบาลเสร็จแล้วผมก็ไม่เคยเห็นเลยนะ
นะฮะ
ผมคิดว่าไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะมีแต่รัฐมนตรีช่วยนะ ซึ่งตอนนี้รัฐมนตรีช่วยก็ถูกไอ้นั่นไงพักงานอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่แปลกมากเลยอ่ะ
ฮะ
ทั้งที่นี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับประชาชนนะเรื่องค่าไฟแพงเนี่ยคือประชาชนเนี่ยไม่ได้ไปดีลอะไรกับกฟผ.แต่ประชาชนเนี่ยเวลาจะใช้ไฟเนี่ยอยู่ในเขตกรุงเทพก็ไปขอมิเตอร์กับการไฟฟ้านครหลวงซึ่งก็อยู่ในสังกัดของกระทรวงมหาดไทยชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไปขอกับการไฟฟ้าภูมิภาคก็อยู่กับกระทรวงมหาดไทยแต่เจ้ากระทรวงวันนี้ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ เออ
ปัญหามันที่ผิดแล้วผิดอีกเนี่ยคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ที่ไปจดค่าไฟในจดผิดแล้วเจ้าหน้าที่พวกนี้เลือกลงไปอีกไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้า
ครับ อืมจ้างมาอีก
นคร ภูมิภาคไปจ้างบริษัทเอกชนมาซับ
ครับ
มารับงานไปทำ ผมคิดว่าวันดีคืนดีเนี่ยเราต้องไปตรวจสอบ
เออ
จ็อบงานของเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงและเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหน่อยว่ามีจำนวนเท่าไหร่แล้วทำอะไรอยู่บ้าง
อืม อืม
ใช่ไหมฮะเพราะให้เอกชนซับอ่ะ
อืม
แล้วพวกคุณทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ครับ
ผมว่าถ้าไปตรวจสอบดีๆนะอาจจะได้งบประมาณฝากพรรคการเมืองต่างๆด้วยอาจจะได้งบประมาณมาทำนโยบาย
อ่าฮะ อืม
เรื่องของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรของพวกคุณอีกด้วยก็ได้ ผมว่ามันต้องตรวจสอบจ็อบนะอันนี้พูดกันด้วยความเคารพนะครับในส่วนของ
อืม
นะครับพี่ๆน้องๆในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการไฟฟ้า นครหลวงเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันต้องตรวจสอบจ็อบอะแล้วก็จำนวนเจ้าหน้าที่อะ ว่าคุณมีเจ้าหน้าที่อยู่เท่าไหร่แล้วจ็อบงานของพวกคุณคืออะไร
ฮะ อืม
ประปาเหมือนกันนะ
อืม
ประปาก็ให้ไปใส่ชนก็ไปซับแต่ประปานี่ก็ประเภทแบบถ้าขี้เกียจจดก็มีสิ่งกีดขวาง
อืม <laughs>
เอาจริงๆคุณศักดิ์ชัยที่ตรงนี้แล้วต้องลงในบิลเลยนะมีสิ่งกีดขวางเลยประเมินจากราคาเมื่อเดือนที่แล้ว
อืม อืม
ได้สุ่มมาเลย
อืม
นะครับอันนี้ข้อมูลเปิด
ครับ
อันนี้ว่าด้วยเรื่องของจดผิด
อืม
ซึ่งมันก็ผิดแล้วผิดเล่าผิดอยู่ ไม่สามารถที่จะหาทางแก้ไขได้อีกอันหนึ่งคือค่าหน่วยไฟแพงเพราะอากาศร้อน
ครับ
นะครับผมก็เอ๊ะมันมีจริงหรือเปล่า
อืม
ก็เลยโพสต์ Facebook นะว่าเอ๊ะจะมีหน่วยงานรัฐไหนบ้าง ที่เข้ามาตอบประชาชนด้วยว่าทำไม
อืม
ค่าไฟมันหน่วยการใช้ไฟมันจึงพุ่งขึ้นเพราะว่าบิลที่เขามาโชว์แต่ละบิลน่ะเขายืนยันนะเขาใช้ไฟเท่าเดิม
อืม อืม
แต่ค่าไฟฟ้ามันโดดขึ้นไปเกือบเท่าตัวไงพี่ทวีคุณศักดิ์ชัยและท่านผู้ชม
อ่าอ่าฮะ อ่าฮะ
โอ้เขาโชว์กันใหญ่เลยผมก็เอ๋ยแล้วไม่มีใครออกมาพูดเลยเหรอ
อืม
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้การไฟฟ้านครหลวงออกมาชี้แจงอันนี้ข้อมูลเปิดนะ
อืมอืม
บอกว่าอากาศมันร้อนเนี่ยมันเลยทำให้นะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า
เครื่องไฟฟ้าต้องทำงานหนักขึ้น
ที่อยู่ในบ้าน โดยเฉพาะพวกอุปกรณ์เครื่องทำความเย็นพวกพัดลม ตู้เย็นแอร์อะไรเนี่ย
อืม
มันทำงานหนักเพราะมันต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดินเครื่องเพื่อรักษาอุณหภูมิความเย็นของมันไว้ให้ได้มาตรฐาน
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้พลังงานเยอะก็ทำให้ หน่วยการใช้มันพุ่งขึ้น
อืม
นะครับนี่คำตอบของการไฟฟ้าของการไฟฟ้านครหลวง
อืม
เมื่อวานวันนี้การไฟฟ้านครหลวงทดลองแอร์เลยนะ กับอุณหภูมิ
ครับ อ่าฮะ
เขาบอกว่า ถ้าอุณหภูมิความร้อนเนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้น6องศาเนี่ยเท่ากับว่า มันจะใช้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจากเดิมถึง 14%
อืม อืม
อันนี้ข้อมูลเปิดทั่วไปนะ
ครับ
แต่มันก็มีคำถามตามมาอย่างที่พี่ทวีบอก เรื่องของการทำสัญญาคือในส่วนของนักการเมืองเองก็โยงกันไปโยงกันมาเราจะเห็นว่าเอ้ยอันนี้เป็นรัฐจากรัฐบาลนั้นอันนี้จากรัฐบาลนี้ ก็บอกว่าลากโยงกันมาจนถึงอ้าวนี่ในส่วนของการเมืองก็บอกนี่มันเป็น
อืม
ของรัฐบาลลุงตู่นี่แหละไปเซ็นสัญญาไอ้ทางคนฝ่ายรัฐบาลลุงตู่บอกเฮ้ยมันของรัฐบาลยิ่งลักษณ์
อืม อืม
มันไม่มีใครเห็นสัญญาไง
ครับ
หรือเราจะต้องเข้าชื่อกันแบบพี่วีระสมความคิดไปยื่น คำร้องต่อศาลปกครองให้ เปิดเผยสัญญาการซื้อไฟล่วงหน้า
ให้ อืม
เพราะถือว่าประชาชน เป็นคู่กรณีกับ หน่วยงานรัฐนะ
กับรัฐ เออครับ
ผมว่าบางทีมันน่าลองเหมือนกันนะ
อืม
เปิดเผยสัญญามาสักหน่อยที่มันมาอะไรเพราะก็เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยค่าไฟแพงแบบนี้แต่
อืม
ประเด็นหนึ่ง ซึ่งทุกคนผมเนี่ยตอนแรกก็งงๆเนี่ยคุณศักดิ์ชัยพอแถลงออกมานี่ผมร้องอ๋อเลย
อืม
แต่จะด่าย้อนหลังหรือไม่เนี่ยต้องช่วยกันคิดหน่อยว่าจะด่าดีไหมแล้วจะด่าว่าอะไร
ครับ
สาเหตุที่ค่า การไฟฟ้าต่อหน่วยค่า FT ต่อหน่วยเนี่ยมันแพงขึ้นเนี่ย มันมีอยู่สองเรื่องหลักๆ
อืม
เรื่องแรกพี่ทวีแตะไปหน่อยนะคือเรื่องของค่าไฟฟ้าเมื่อตอนโควิดระบาด
อืม
หนึ่งใช้ไฟสูงขึ้น
อืม
นี่เรื่องหนึ่ง สอง รัฐบาลบอกว่าให้ช่วยเหลือประชาชนเรื่องค่าไฟฟ้า
อืม
นะครับ นี่คือเรื่องที่สองช่วงโควิด
อืม
ผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรกันยังไงเขาบอกว่าการคิดไฟในระบบก้าวหน้าเนี่ยใช้เยอะจ่ายเยอะ
อืม
เพื่อป้องกันประชาชนใช้พลังงานแบบฟุ่มเฟือย
อ่าฮะใช่ อ่าเพื่อรณรงค์ให้ประหยัดเออ ใครใช้เยอะก็ต้องจ่ายเยอะเออ
ทำไมมันฉลาดคิด
อืมอืม
นะครับนั่นคือเรื่องหนึ่ง เรื่องที่สอง ชาวบ้านนะคิดว่ารัฐบาลช่วย เหลือไปค่าเรื่องไฟฟ้าค่าเรื่อง ช่วงโควิดนะคุณศักดิ์ชัยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
อืม
เขาชะลอการเก็บเฉยๆ
เอาอ๋อ
ไปดูสิ
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้านักการเมืองคนไหนในรัฐบาลชุดนี้มานั่งตอแหลหน้าไมค์บอกว่ารัฐบาลช่วยเหลือประชาชนเรื่องค่าไฟโควิดนะผมอยู่ในที่แถลงข่าวผมไปยกมือสวนเลย
อืม
คุณไม่ได้ช่วย
อืม
ตอนที่ไม่ได้เก็บตอนนั้น
คุณประวิงเวลาเท่านั้นเออครับ
บอกว่าการไฟฟ้าออกให้ก่อน และเป็นการไฟฟ้าเป็นหนี้แล้วการไฟฟ้ามาเก็บกับประชาชนตอนนี้
อ่า อ่า
การไฟฟ้ายื่นใบทวงหนี้มาตอนแรกบอกจะให้ใช้หนี้เนี่ยภายใน2
ครับ
ปี
ครับ
มันทำให้ค่า FT ของเราต่อหน่วยมันอยู่ที่4 บาทกว่าๆ4 บาท 72 สตางค์
อืม
นะครับ
อืม
ผมจำไม่ได้ว่า72หรือ77มันเลื่อนกันอยู่ตรงเนี้ย
จะขึ้นเป็น77ไงถ้าไม่โหวกเวกโวยวายเนี่ยนะเดือนพฤษภาเนี่ยค่าบินเนี่ยจะไปละ
ใช่นะครับจะขึ้นมา77ตอนนี้อยู่72 ก็ปรากฏว่า
ครับ
พอคนเริ่มตั้งคำถามทำไมค่าไฟแพงค่าไฟแพงแล้วผมคิดว่าอันนี้สงจากการใกล้จะเลือกตั้งด้วย ก็ปรากฏว่ากกพ.เนี่ยก็ทำเรื่อง ไปที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
อืม
บอกเฮ้ยรอขยายเวลาเก็บหนี้ได้ไหมจาก2ปีคุณขอเป็น2ปี4เดือนได้ไหม
อืม
ขอเป็น4ปี6เดือน
อ่าฮะ
แล้วเพิ่งมาเซเยสกันเมื่อวานนี้ว่าขยายเวลาการใช้หนี้เป็น4ปี6เดือน
อืม อ๋อจาก2 ปีเป็น4 ปีเลยเหรอ
มันก็เลยทำให้อนุกรรมการค่าไฟเนี่ยอนุกรรมการผมก็ไม่รู้จะตั้งอะไรมันซ้ำซ้อนนักหนาไอ้หน่วยงานเนี่ยมีทั้งกกพ.คณะกรรมการ
ครับ อืม
ทั้ง
อนุไฟฟ้าอัตโนมัติเออใช้ค่าไฟฟ้าอ่าฮะ
อนุกรรมการ บอกเอ้ยจะประชุมกันเนี่ยวันเนี้ย แต่ผมไม่ได้สนใจนะเพราะผมรู้สึกผมเบื่อหน่ายอ่ะ
เออ ครับ
บอกว่าตอนนี้ยืดหนี้ออกไปแล้วยืดเวลาการใช้หนี้น่าจะอยู่ที่72ได้
อืม อืมอืม
นะครับนี่คือข้อเท็จจริงที่เป็นภาพเปิดได้เราต่อจิ๊กซอว์ได้ไอ้เรื่องสัญญาไม่มีใครเปิดเผย
ครับ
นะครับ มันก็เลยมาตั้งคำถามว่าการเดินหน้าการของเรื่องของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเฉพาะพลังงานไฟฟ้าก่อนคุณจะเอายังไงกันต่อไป
อืม ครับ
ไอ้สัญญาการซื้อไฟล่วงหน้ามันค้ำคออยู่ใช่ไหมไม่ว่าจะรัฐบาลไหนก็แล้วแต่แบบพี่ทวีบอกอะเราไปโทษรัฐบาลไหนไม่ได้ถ้าด่ารวมเลยต้องด่าว่าไอ้พวกรัฐบาล
อืม ครับ
เพราะคุณไปเซ็นแล้วคุณสร้างปัญหาสร้างภาระหนี้ผูกพันไม่ได้ผลิตก็ต้องมาเก็บกับพวกเรา
อืม ครับ อืม
ถามว่าไอ้ที่ไปตอแหลหาเสียงจะแก้คุณแก้ได้จริงหรือเปล่าคุณมีอำนาจอะไรไปแก้
อืม ครับ
ถึงคุณเป็นรัฐบาลคุณก็แก้ไม่ได้
อืม
ผมนึกว่าไอ้พวกนี้ตอแหลต้องจับมา
อืมอืม
ดำเนินคดีฐานเอาข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อืมอืม
ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ครับ
รถไฟฟ้า25 บาทตลอดสาย
<laughs> ผ่านไปแล้ว1 ปี
ตอนนี้ทำอะไรบอกสัญญายังขอดูยังไม่ได้ต้องไปฟ้องศาลขอดูสัญญากันนะ
หนึ่งปีผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ไหมครับผมนี่บอกว่าเพราะนั้น
อ่าฮะ
นักการเมืองเนี่ยถ้าประกาศตัวจะเป็นคนอาสารับใช้ประชาชนอย่าเริ่มตอแหล
อือฮึ
คุณบอกเลยว่าค่าไฟเนี่ยถ้าคุณจะได้คะแนนเสียงคุณชี้แจงให้มันชัดๆเลยว่า มันปรับไม่ได้เพราะอะไร
อือฮึ
ทำไมค่าไฟแพง
อืม
ทำไมหน่วยการใช้ไฟมันสูงขึ้น
อือฮึ
แล้วบอกเลยว่า มันมีสัญญาจากรัฐบาลไหนบ้าง ที่ไปทำไว้
อือฮึ อืม
เอาอย่างน้อยพี่ทวีคุณศักดิ์ชัยผมแล้วก็แฟนๆรายการชวนอายุอ๋อให้รัฐบาลนี้พรรคไหนบ้างวะ ใช่ไหมที่เป็นรัฐบาลแล้วไปทำ
อืม นะฮะ
ไอ้นั่นไว้เนี่ยอย่ามาบอกว่าเราจะแก้เท่านู้นเท่านี้เราจะแก้มันแก้ไม่ได้
ใช่ อืม
ใช่ไหมฮะเพราะมันเป็นสัญญาที่มันผูกพันไปแล้วแก้คุณก็ฟ้องตายห่าเสียค่าโง่ก็ตามหลังไม่อีกอ่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมาเพราะนั้นอย่ามาตอแหลประชาชน
ครับ